แล้วจะเป็นอะไรพี่
ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
มีโซเลีย
Nirvana Magnolia Channel นะครับ วันนี้ผมมาตลาดสนามหลวง2นะครับ วันนี้ร้านปลามังกรที่น่าสนใจที่แนะนำนะครับ ร้าน Jinlong Arowana นะครับตามนี้ครับ โซน 4 ซอย 10 สนามหลวง2นะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนะฮะ แป๊บหนึ่งนะโอเคนี่นะ เดี๋ยวไปชมปลาสวยงามกันนะครับ ด้านในนะครับ ที่นี่ปลาสวยๆก็เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ เดี๋ยวไปชม บรรยากาศภายในร้านครับมุมแรกสวัสดีครับพี่นิรันดร์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ครับพี่ครับผม
แล้วก็คุณพี่เจ้าของร้านสุดสวยนะครับพี่ลี่นะครับสวัสดีครับเจ้าของร้าน Jinlong Arowana วันนี้ผมขอพาไป แนะนำปลามังกรสวยงามภายในร้านหน่อยครับพี่
ได้ค่ะเดี๋ยวให้พี่นิรันดร์เป็นคนแนะนำให้นะคะ
นะครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับครับ ตรงนี้ก็สวยนะครับ อันนี้แบบ เป็นแบบ short body หน่อยด้วยนะสวยดีโหตัวนี้สวยมาก
ไฟครับ
ครับผม นี่ขายไปแล้วนะครับ คุณโจซื้อไปแล้ว อันนี้แนว butterfly ป่ะครับ
ใช่ butterfly ครับ
ครับผม โอ้ดู ครีบอกยาวมาก
ใช่ครับมันเป็นตัวสั้น
ตัวนี้สวยนะ มันดูกระชับอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วที่เครื่องใหญ่ยาว
ครับผมสวยมากมีเจ้าของแล้วนะครับ เปิดหลังหมดด้วยอ่ะ หลังก็เปิดหมด
เนื้อเก็บ ตัวนี้จะแดงเต็มแผ่นนะครับไม่มีเขม่าในเก็บนี่คือเนื้อสวยมาก
ครับผม ครับ นะฮะ สวยจริงนะสีแดงจัดจ้านด้วย อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นี่ อันนี้กี่บาทครับตัวนี้
นี้35,000ครับ
ครับผม นะสวยๆนะครับเดี๋ยวขอดูอีกตัวหนึ่งฮะ อีกตัวที่ข้างสุดหล่อตัวนี้ตัวนี้ก็สวยนะนี่
นะครับเป็นตีเอานะครับ
ครับผม
ตีมาแล้วครับตีวงตีขอบนะครับ
ตีขอบแล้วนะฮะ รอขอบกินด้านในตัวนี้เท่าไหร่ครับ
นี้อยู่38,000ครับ
38,000นี่สวยเลยนะฮะ อันนี้ฟาร์มของอินโดเลยป่ะครับ
ใช่ครับนำเข้าจากอินโดหมดเลยครับ
ครับผม ประมาณนี้นะครับมาดูด้านต่อมานะครับ นี่มีกระเบนด้วยกระเบนเผือก กระเบนเผือกตัวกี่บาทครับ
ก็4,500ครับ
4,500
ครับ
เป็นเพอร์เลป่ะฮะ
ใช่ครับ
เนี่ยสวยๆอยู่กับหมูอินโดนะตะเพียนแพท ไอ้ต้นหนึ่งฮะ มีตะเพียนสั้นในด้วย
เป็นช็อตแล้วก็ Black Diamond ครับ
ครับผม
เป็นอินโดสั้น
ครับอย่างอินโดสั้นนี่เท่าไหร่ครับ
green platinum 1,500ครับ
ทองอินโดครับผม 1,500 แพลตินัมครับ
green อินโดสั้น 1,500 แพลตินัม500 บาทครับ
ครับผมร้านเนี้ยครับ
Black Diamond ตัวละ 9,500ตัวนี้ลูกค้าได้
Black Diamond 9,500
ตัวล่างที่โดนทับอยู่ตอนนั้นลูกค้าได้ซื้อไปเมื่อวานนี้
อ๋อโอเคครับผม
9,500นะครับ
ครับ อันนี้เป็นปลาตัวเมียหมดเลยไหมฮะ
ตัวเมียหมดเลยครับพี่
ครับผมประมาณนี้ครับของมุมนี้นะครับ
ครับ
ด้านนี้ก็ปลาแดงครับอันนี้ถูกขายไปนะครับโดยคุณการซื้อนะนี่ สวยนะครับ น้องเป็ดคอดักก็น่ารักดี จะมีเสียงน้องเป็ดอยู่ข้างล่างนะฮะ ตอนนี้ก็ขายว่าปลาแดงสวย นี่อีกตัวนะครับ ปลาแดงสวยดีนะครับแทนนิ่งหลอดดีๆอ่ะ นี่ฮะ สวยๆเลยนี่ตัวใหญ่ อันนี้ตัวหนึ่งครับ แนะนำนะครับหลอด ดีมีคุณภาพอันนี้ฮะอโลพลัสนะครับนี่ การแทนนิ่งปลานี่บ้านแอดมินก็ใช้ปลามังกรที่บ้านแดงเลยนะฮะ ใช้ปลาทองก็ได้นะก็สีทองด้วย ในประมาณนี้นะครับติดต่อตรงนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวไปอีกมุมนึงนะครับ ต่อมานี่ฮะน้ำเขียวธรรมชาตินะครับนี่โอ้แต่สวยครับตัวนี้ อันนี้เสนอราคาเท่าไหร่ตัวนี้ นี่สวยมาก
120,000ค่ะ
อันนี้120,000นะครับครับผม ปลาแบบตัวใหญ่นะครับสวยเลย อาจจะมองน้องลำบากนิดนึงนะแต่เทน้ำเขียว ไฟดีฮะน้ำไม่เป็นอย่างนี้ไฟแรง ประมาณนี้นะฮะ ต่อมาดูตัวบนนะครับตัวบน นี่ตัวนี้ตัวนี้
เนี่ยทรงจะสวยมากครับตัวนี้
ครับผมจะล่ำๆเลยหลังแบบค่อนข้างยกนะฮะ
ใช่ตัวนี้ทรงหนาเลยทรงหนา
ครับผม ถือเป็นซูโม่ได้ไหมนี้
ใช่ครับ
อันนี้ตัวกี่บาทครับพี่
ตัวนี้150,000ครับ
150,000นี่ซูโม่เลยนะเดี๋ยวให้น้องมาด้านข้างหน่อย
ตัวนี้เพิ่งขึ้นมาเป็นนิ่งนะครับสีเขา ยังเริ่มมาปากเริ่มมาแล้วแดงแล้ว
ครับผมครับ
แต่น้ำยังไม่เขียวครับเพิ่งเปิดไฟเพิ่งจะนิ่ง
ครับผม ประมาณนี้ฮะนี่ โอเคครับเดี๋ยวไปอีกมุมนึงนะครับน้องขี้เล่นนะตัวเนี้ย
ใช่ครับขอกินตลอดเวลาเลยครับ
ครับผม
มาหน้าตู้ ชอบเล่นกับคนครับ
ครับ ผมตัวนี้นะครับอันนี้ก็สวยนะน้องพักก่อน
ใช่ครับ น้องชื่อวากิวนะครับ
วากิวนะครับโอ้เป็นเนื้อเลยนะครับ
ครับ ตอนนี้ตัวนี้จะแดงใน คือถ้าเรามองดีๆลึกๆอ่ะเราจะเห็นเลยว่าใต้เนื้อเกล็ดเขา
มันจะมีแดงใช่มันมีแดง
แดงแดงอยู่ เหมือนรอเขาขึ้นมาเรื่อยๆครับ
อยู่ด้านใน
ใช่
อยู่ด้านในเกินครึ่งด้วย
ใช่ครับใช่เราจะเห็นสีที่อยู่ใต้ข้างล่างเลยครับ
ครับผม
ตัวนี้จะสวยมากเนื้อสวยมาก
ครับผมเนี่ยครับเห็นไหมขอบที่มันเป็นคำๆด้านในเห็นไหมฮะ
ใช่สีจะ ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ครับผม
ใช่ตัวนี้จะสวยมาก
รอเขานิดนึงนะรอเวลา
ใช่
ตัวนี้เสนอราคาเท่าไหร่ครับ
ก็จะไม่สูงครับสองกันครับ120,000
120,000เหมือนกันนะครับครับผม
ใช่
ประมาณนี้แล้วเม็ดนกแก้วอ้วนนี่กี่บาทนะครับ
ตัวนี้ ทำแก้วเท่าไหร่1,200
1,200ครับแดงๆน่ารักดีฮะ นี่ครับ
ว่าเบาเบา
ครับผม ต่อมานี้ครับตู้นี้ครับนี่นกแก้วบึ้มเลยนะครับผม โอ้ใหญ่มากมีแซนต้าตัวเบลเลอร์เลยนะฮะ
<laughs>
แซนต้าแบบตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
ใหญ่มากตัวนี้
อย่างนี้กี่บาทครับอันนี้อ้วนๆ
7,500ค่ะ
7,500โอ้ใหญ่มาก
ใช่ไซส์ big ครับ
big เลยนะฮะเนี่ยโหดูดิที่นี่นกแก้วแบบใหญ่มาก เดี๋ยวดูแซนต้าอ้วนหลบนะเหมือนอาย
ใหญ่ครับ
บึ้มนะฮะแล้วเสือตอลายคู่เนี่ยครับ
ตัวต่อสุมาตานะครับตัวนี้ 15,000ครับ
ครับผม 15,000นะครับ
ครับ
ไซส์ค่อนข้างโตนะ
เส้นคือเส้นสวยเส้นรัด
ครับผม
เส้นลายเส้นไม่แตกเลยครับตัวนี้เส้นจะขีดสวยมาก
ครับ นี่ฮะ ออสการ์สั้นนี่ก็สวยนะสีทองเป็นทอง albino
เนี่ยดูเรียกเอ็ดดี้อ่ะหน้าเอ็ดดี้ครับ
หน้าเอ็ดดี้ด้วย
ใช่นะครับ
หายากนะฮะ
ใช่
อันนี้กี่บาทครับนี่
นี่1,500ครับ
1,500ครับผม
มีสองตัวนะครับเป็นด้านบน
ครับผม
แอบ
นี่มีสองตัวหน้าเอ็ดดี้เอ็ดดี้ทั้งคู่เลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับผม นะขอนมาก็สวยนะ แล้วไซส์นี้ครับสุมาตาเล็กหน่อย
ตัวนี้2,500ครับ
2,500นะครับผม
ครับ ถ้าเล็กๆก็เริ่มต้นที่2,000ก็มีนะครับมีหลายราคาแล้วแต่ตัวแล้วแต่ความสวยของแต่ละตัวนะครับ
ครับผม อันนี้ดูมุมกว้าง ครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปอีกมุมนึงนะครับ ต่อมาด้านนี้ครับผม
ครับนี่เป็นไซส์8 นิ้วถึง9 นิ้วนะครับ
ครับ
ราคาเริ่มต้นที่12,900นะครับราคาโปรโมชั่น
ครับผม
ครับ
อันนี้ตัวหนึ่งนะครับ
ความสวยนะ สามตัวนี้ราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ
ครับผม แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งนะฮะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปอีกมุมนึงนะครับ
พอมา
ครับผม
ถึงรุ่นนี้นะครับพี่
ครับ
คนนี้จะเป็นแขนยาว
ครับ
แขนยาวและแขนจะเลยคีบท้อง
ครับผม
ทุกตัวนะครับในดู
ครับ
ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่18,900 บาทนะครับ
ครับผม
แต่จะมีให้เลือกหลายตัวเลยนะครับพี่
หลายตัวนะดูชั้นล่างก่อน
ใช่ครับใช่
นะฮะมีหลายตัวนี่ตัวหนึ่ง
หางใหญ่
โอ้แต่แขนยาวดีฮะ
ครับ ใช่แขนยาวมากครับว่ายสวยครับ แขนยาวทุกตัว
ครับ
ที่ร้านจะคัดมาแบบสวยๆเลยครับ
สวยเลยนะครับสวยเลยนี่ตัวหนึ่ง
ให้ลูกค้าได้ไปเลี้ยงแบบว่าฟอร์มสวยๆกันครับไม่เลือกเยอะนะครับ
ครับผม รอให้แดงเดี๋ยวก็ว้าวเลยนะฮะ
ใช่ใช่ครับนี่ส่งได้แล้วรอสีเข้ามา
ครับผมอันนี้ตัวหนึ่งฮะ นี่
ยังมีด้านบนอีกนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปด้านบนอีกนะครับ นี่ตัวฮะ เดี๋ยวไปดูด้านบนกันนะครับ ต่อมาด้านนี้ครับ
ครับด้านบนก็จะเป็นราคา18,900เหมือนกันนะครับ
ครับผม
มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ
ครับสวยนะ
หลายไซส์หลายตัวเลย
เห็น
แขนยาว
เก็บที่วาล์วนะครับวาล์วขึ้นด้านบนเลย
ใช่ครับ
เนี่ยเทียบกัน2ตัวนะดู 18,900นะฮะไซส์นี้อ่ะนี่อีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อสวยมาก
อันนี้ปลาแยกฟอร์มมาแล้วจะไม่มีหางแตกอะไรเลยคือเราแยกฟอร์มหมดแล้วเราจะไม่ได้เลี้ยงรวมครับเราจะฟอร์มเป็นตัวๆเลยเพื่อให้เขาสวยครับ
ครับผม ครับ ครับ เพราะว่าเลี้ยงรวมเดี๋ยวกัดกันเนอะเดี๋ยวคีบแตก
ใช่มันจะมีหน่อยใช่ครับ
อันนี้ฮะนี่
เนื้อสวยครับเนื้อ
ดีครับ
เขียวขาวเยอะหมด
ครับผม
แล้วมีบางตัวที่ลูกค้าได้จองไปแล้วนะครับ
นี่ตัวนี้ก็สวยจองไปแล้ว
ใช่
วาวฮะตัวนี้
ลูกค้าไม่เห็นถูกใจก็จองไว้ก่อนเลยครับ
ครับผมดูถูกชะตานะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งแล้วนะครับ
ครับผม
จริงกำหนดวันนี้แต่ต้องเลื่อนงานเยอะ
เข้าใจครับเตรียมตู้เตรียมน้ำให้ดีก่อนนะฮะ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปส่งลูกค้าแล้วใช่
ประมาณนี้นะครับอันนี้สวยเลย ต่อมาครับน้ำเขียวกระแสนะน้ำธรรมชาติครับผม
ใช่ใช่ใช่ธรรมชาติตัวนี้ก็ พอมาอยู่น้ำเขียวแล้ว สีสันเขาจะแดงขึ้นมากเลยนะครับเห็นใต้คางใต้ท้อง
ครับผม
สีจะขึ้นเร็วมากเลยครับตัวนี้แล้วก็
ครับ
ว่ายสวยครับว่ายห้อยแขนครีบยาว
ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ เหมือนเขาจะแดงถึงท้ายตัวเลยปลาส่วนมากจะแดงไม่ถึงท้ายนะ
อ่า ครับผม
จะแบบเหมือนแดงมาแล้วมาหยุดมาขาวอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากจะเป็น
ใช่
ครับผมบางตัวก็เป็นดำๆนะไม่ได้แดงถึงท้าย
ใช่ใช่ตัวนี้แดงถึงท้ายเลยนะครับ
ครับผม
ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ
ครับ เนื้อสวยเลย
มันต้องมองลึกๆนิดนึงครับทางเขียว
ครับผม
ครับ
เน้นธรรมชาตินะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเปลี่ยนน้ำก็จะเห็นง่ายเลย
ใช่นี่คือหิวแล้วครับรอมากินแล้ว
เรามากินแล้วนะ
ตัวนี้จะเป็นปลาที่แบบไม่หนีคนเลย
ครับ
เนี่ยปลาที่แบบพร้อมเล่นกับคนปลาแบบนี้คือเขาวายเข้าหาคนไม่ตื่นไม่กลัวคือ
อืม่เชื่อง ครับผมดูนิ่งเลยนะ
ใช่ครับปลาต้องว่ายว่ายว่ายแบบไม่ตื่นคนด้วย
ครับผม
ถึงไปเรียนแล้วแบบให้อาหารให้อะไรเขาก็จะไม่หนีไม่ตื่นกินง่ายอะไรเงี้ยครับ
ครับผมตัวนี้ก็เสนอราคา150,000
ใช่ครับใช่
150,000ครับ ต่อมาตัวนี้นะฮะ นี่ฮะอาจจะไปอีกมุมนึงนะฮะ
อ่า
ต่อมาตัวนี้ครับผม
ครับ
เนื้อสวยเลยตัวนี้เป็นไงบ้างครับคุณสมบัติ
อันนี้ไซส์ไซส์ ไซส์จะเล็กลงมานิดนึงนะครับ
ครับผมนี่ตามมือด้วย
แต่จะเริ่มคึกตัวนี้โอ้โหเห็นคนไม่ได้เลยครับ
โอ้แขนยาวมาก
ใช่แล้วตัวนี้จะว่ายแบบเห็นคนนี่คือแบบ
นะฮะ
ปรีมาหน้าตู้เลยแบบว่าแบบ
ชอบเล่นนะ
จะเล่นใช่แล้ว
น่าจะกินจุด้วยฮะ
กางแขนแบบตัวนี้จะกางแขนแบบว่าสง่ามากอ่ะ
ครับผม
คือจะไม่มีการแบบว่าสุดแขนเลยเห็นไหมครับ
สวยมากใช่กลางโอ้แขนแบบสวยด้วย
ใช่ ใช่แล้วตัวนี้เนื้อเข้ม
ครับผม
คือตัวนี้เนื้อจะเข้มกว่าตัวบนอีก
อืม
จะเห็นได้เลยว่าขอบสีแบบ
ครับ
หนามากอะสีหนามาก
นะฮะมีปลาแรดเผือกด้วยเป็นเมด
ใช่
ตัวนี้เสนอราคา
120,000ครับผมปลาใหญ่ใช่
120,000 ครับมาจบได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ เข้ามาดูกันได้นะครับ
สวยๆโอเคนะครับเดี๋ยวไปอีกมุมนึงนะครับ อันนี้ฮะ สวยๆทองมาเลตัวนี้45,000นะฮะ เรามาดู ตัวเข้มดีครับ เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปอีกมุมนะครับ ต่อมาเป็ดคอดักครับน่ารักดีครับนี่ อันนี้เป็น พนักงานต้อนรับเลยนะอันนี้ชื่อตามนี้นะครับ ซันนี่นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปอีกมุมนึงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นปลามังกรนะฮะ Jinlong Arowana นะครับสวยๆ อันนี้ฮะ ก็มาดูนะหัวเป็น Golden Head เลยนะครับมาดูได้ อันนี้เบอร์โทรตามนี้นะครับ Jinlong Arowana เดี๋ยวไปอีกมุมนะครับ ครับสุดท้ายนี้ขอบคุณคุณพี่ลี่นะครับที่ให้การถ่ายทำอัปเดตปลามังกรสวยงามของร้าน Jinlong Arowana นะครับ
ค่ะ
ครับผมเพราะว่า EP แรกผมไปถ่ายที่วัชรพลแถวนั้นนะโอเคครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขอช่องทางการติดต่อของร้านหน่อยครับ
ได้ค่ะเบอร์ติดต่อนะคะ0644799789ค่ะ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้น
ค่ะ
Facebook นะครับติดต่อทาง Inbox ได้เลยนะ
ได้ค่ะ
ก็พูดคุยได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็ที่สนามหลวง2นี่ร้านเปิดวันไหนบ้างครับ
เปิดทุกวันนะคะ
ครับผม
ค่ะ9 โมงถึง6 โมงเย็นค่ะ
ครับผมมาได้ทุกวันเลยนะครับ
ค่ะ
9 โมงถึง6 โมงเย็นโอเคครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ครับอันนี้ครับปลาสวยงามนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกดซับกดแชร์ครับบ๊ายบายนี่สวยเลย นะครับบ๊ายบาย